สวัสดีค่ะ ขยันเที่ยวชาแนลค่ะ วันนี้เรายังอยู่ที่ภาคใต้นะคะ คุณผู้ชมคะมาดูบอนสีภาคใต้คุณผู้ชม สวยมากค่ะ บอนบ้านๆนะคะ แต่ว่าสีสันนี่ไม่เป็นสองรองใครเลยมาดูเลยค่ะ คุณผู้ชม มาดูมาดูต้นแรกเลยคุณผู้ชม อันนี้เขาเป็นกวนอูนะคะ คุณผู้ชมดูดิ กวนอูอ่ะมันสวยได้ถึงขนาดนี้เลยนะคะ คุณผู้ชมดู เขาสวยได้ถึงขนาดนี้เลยคุณผู้ชมดูดิ แต่ละใบโอ้อันนี้ข้าวยังติดอยู่ นี่สวยมากคุณผู้ชมขาดูแล้วฟอร์มใหญ่มากคุณผู้ชมดูดิ อันนี้เขาใช้อะไรนะพ่อ
ใช้ ไอ้น้ำหมัก มูลขี้ไก่
อันนี้เขาบอกว่าเขาใช้น้ำหมักมูลขี้ไก่นะคะ คุณผู้ชม เจ้าของเขาบอกมานะ คุณผู้ชมใครจะเอาเป็นแบบอย่างก็ได้นะเนี่ย น้ำหมักมูลขี้ไก่นะคะ หรือน้ำหมักน้ำหมักขี้ไก่นั่นเองนะคะ คุณผู้ชมดู ฟอร์มใหญ่มาก ไม่รู้ว่ากี่สิบต้นคุณผู้ชมดูดิ เป็นยี่สิบสามสิบต้นได้มั้งนี่ แล้วก็ใบของเขาดูคุณผู้ชมขา นี่ อันนี้กวนอูนะคะ คุณผู้ชมฟอร์มใหญ่จริงๆค่ะ คุณผู้ชมดู สวยงามตามท้องเรื่องเลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะ นี่แล้วมาต่อด้วยอันนี้ มาต่อด้วยอันนี้เลยคุณผู้ชมค่ะดูดิ อันนี้เขาเป็นฮกหลงนะคะ คุณผู้ชมค่ะดูฮกหลงใต้นะคะ คุณผู้ชมสวยขนาดนี้เลยดูดิ แล้วกอของเขาอันนี้ใช้น้ำหมักขี้ไก่เหมือนกันนะคะ คุณผู้ชมดู ฟอร์มกอใหญ่มากเนาะพ่อเนาะ โอ้ ใหญ่ๆสวยจริงเลยดูดิ มีหลายกอมาก นี่คุณผู้ชมค่ะดูดิยิ่งฟอร์มนี้ยิ่งสวยเลยค่ะ คุณผู้ชม นี่ ที่ที่มันสวยอย่างนี้คือคือเขาได้เขาได้ปุ๋ยดีเนาะพ่อว่าไหม
อันนี้ได้ปุ๋ยเขาใส่ปุ๋ย
เออ ใส่ปุ๋ยขี้ไก่นะคะใส่ปุ๋ยน้ำหมักขี้ไก่คุณผู้ชม
น้ำหมัก ขี้ไก่
ดูฟอร์มของเขาก่อนดู ฟอร์มกอใหญ่ๆเลยนะคะ คุณผู้ชมดูดิ สวยจริงๆค่ะ คุณผู้ชม นี่แล้วก็มีหลายกอมากเลยนะคะ คุณผู้ชม บอนสีภาคใต้ที่ที่เขา สีสันจัดจ้านแล้วก็สวยขนาดนี้ เพราะว่าดินดีน้ำดีอากาศดีแล้วก็ปุ๋ยดีนะคะ คุณผู้ชม นี่สวยจริงค่ะ คุณผู้ชม อันนี้เป็นง้าวกวนอูนะคะ คุณผู้ชม ดูดิง้าวกวนอูกับกวนอูสีเขาจะต่างกันตรงที่ขอบใบนะคะ ถ้าเป็นง้าวกวนอูขอบใบเขาจะเป็นสีเขียวขี้ม้าแบบนี้นะคะ คุณผู้ชม นี่ความแตกต่างของเขาให้ดู อันนี้ฝนเพิ่งตกไปนะคะ หนูก็เลยเอาออกมาถ่ายคลิปนะคะ คุณผู้ชม นี่ดูดิ แล้วก็สวยมากคุณผู้ชม ดูดิ อันนี้ง้าวกวนอูเหมือนกันคุณผู้ชมดิ ใบเนี่ยประมาณเกือบสองคืบคุณผู้ชมดูดิ สวยจริงๆค่ะ สวยไม่มีที่ติ นี่ หนูหนูความแตกต่างของอันนี้กวนอูนะคะ คุณผู้ชม ขอบใบของเขาจะเป็นสีเขียวแบบนี้นะคะ คุณผู้ชมนี่ ความแตกต่างของเขาจำง่ายๆนะคะ อันนี้เป็นง้าวกวนอู ขอบใบของเขาก็จะเป็นสีเขียวแก่อย่างนี้นะคะ คุณผู้ชม ให้จำง่ายๆนะคะ คุณผู้ชมสวยเลยดูดิ สวยงามตามท้องเรื่องค่ะ คุณผู้ชม สวยมากดู สวยจริงๆเลย นี่แล้วมาต่อด้วยอันนี้ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะพ่อ อะไรนะ
อันนี้อะไรลูกไก่ไอ้ไอ้ไม่ใช่นกนกน้อย
ไอไอ นกน้อยนำโชคนะคะ คุณผู้ชมดู
ลอง
นกน้อยนำโชคนี่ตัวนี่นี่ของเขาก็จะเป็นนกน้อยแบบนี้เลยนะคะ คุณผู้ชมนี่ดูดิ นกน้อยนำโชค มันก็จะเป็นตัวนกน้อยจริงๆนะสมชื่อเขาเลยเนาะ นกน้อยนำโชคดู เขาปลูกอะไรก็สวยนะคะ คุณผู้ชมดูดิ นี่สวยๆอย่างนั้นเลย แล้วมาดูนี่ดิดิดอกอะไรไม่รู้ดูดิ สวยจังเลยอ่ะดูดิเขาเรียกดอกอะไรอันนี้พ่อ เอออันนี้เขาบอกเขาไม่ หนูไม่รู้จักนะคะ แต่มันสวยนะคุณผู้ชมค่ะดูดิ สวยจริงอ่ะ
ถาม ไอ้ไอ้นี่ดอกอะไรเนาะ
ดูค่ะคุณผู้ชมค่ะ สวยไหม สวยมากๆเลยดูดิ สวยไม่มีที่ติเลย สวยจริงอ่ะ ดู โอ้โหพ่อเอ้ยเนาะพ่อเนาะ
โอ้สวยมาก
สวยมาก
ไม่มีใบเขียวอ่ะ
ไม่มีใบเขียวเลยค่ะเพียงเพียงแต่มีมีไอ้ไอ้ก้านกระดูกเขานะคะ
มีแต่ใบแดง
คุณผู้ชมดูดิ โอ้โห นี่ คุณผู้ชมขาดูดิ อันนี้มันเป็นเรืองลาหุนนะคะ คุณผู้ชม นี่เรืองลาหุนใบเขาจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ คุณผู้ชมขาดูดิ มันจะต่างกับฮกหลงนะ เรืองลาหุนใบของเขาจะจะแค่นี้แล้วค่ะ แต่ถ้าเป็นฮกหลงอ่ะใบของเขาจะใบของเขาจะขาวเอ้ใบของเขาจะยาวนะคะ จะยาวจะเรียวนะคะ แต่ถ้าเป็นเรืองเรืองลาหุนนะใบของเขาจะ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 แค่นี้ประมาณนี้นะคะ คุณผู้ชมดูความสวยงามของเขาก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้บอนสีภาคใต้นะคะ คุณผู้ชม อันนี้เขาเลี้ยงแบบแบบกลางแจ้งเลยนะ คุณผู้ชมนี่แบบนี้เลย นี่เลี้ยงกลางแจ้งแบบนี้เลย คุณผู้ชม ดูดิกลางดินกลางทรายแบบนี้เลย ดูมีมีหลายกระถางนะคะ คุณผู้ชมดูอันนี้ยิ่งสวยใหญ่เลย นี่บ้านนี้เขาปลูกเรืองลาหุนหมดเลยนะคะ หลายกระถางเลยคุณผู้ชมดู อันนี้ก็เรืองลาหุนเหมือนกันดูสีสันของเขาบอนภาคใต้น่ะ เหมือนที่หนูบอกนะคะ คุณผู้ชม อากาศเขาได้ แล้วก็ดินเขาได้ แล้วก็น้ำเขาได้นะคะ คุณผู้ชมคะเขาก็เลยจะกัดสีสวยงามขนาดนี้นะคะ คุณผู้ชม อันนี้น่าจะเป็นโคสุภราชนะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ คุณผู้ชม ดู สวยมากเนาะ สวยงามตามท้องเรื่องเลยดูดิ โอ้ ออกลูกออกหลานเพียบเลยดู แล้วแล้วที่นี่เขาเขาปลูกบอนสีเขาเขาจะไม่แยกแยกหน่อนะคะ คุณผู้ชม เพราะว่าเขาจะปลูกเป็นไม้ฟอร์มกอนะ นี่แล้วดูอย่างอันนี้ดิคุณผู้ชมคะ โอ้ย สวยอะไรเบอร์นี้ สวยงามมากๆเลยคุณผู้ชมดู สวยไม่มีที่ติเลยดู สวยมาก นี่เขาเรียกว่าเรืองลาหุนนะคะตระกูลตระกูลของฮกหลงนะคะ แต่เขาชื่อว่าเรืองลาหุน เรืองลาหุนสีของเขาเวลากัดสีเขาจะเป็นสีชมพูเข้มนะคะ ไม่ใช่ชมพูหวาน เขามีหลายกระถางมากคุณผู้ชมดู สวยงามตามท้องเรื่อง นี่ อันนี้เป็นวัวหน้าแดงหรือแดงหน้าวัวนั่นเองนะคะคุณผู้ชมดูฟอร์มกอของเขาก่อน บอนสีที่นี่นี่ฟอร์มกอได้ใจจริงๆนะคะคุณผู้ชม นี่ฟอร์มใหญ่ๆกอใหญ่ๆเลยค่ะคุณผู้ชม นี่แม้แต่อันนี้ยังสวยเลยคุณผู้ชมค่ะดูดิการกัดสีของเขาคุณผู้ชม อันนี้เขาเรียกว่า อ่าเจ้ากรุงเดนมาร์กนะคะคุณผู้ชม นี่ เจ้ากรุงเดนมาร์กสวยดูดิฟอร์มของเขาฟอร์มใหญ่ๆเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ สวยงามก็จะเป็นไม้ป่าก้านดำนะคะคุณผู้ชมดู ขนาดไม้ป่าก้านดำสีสันของเขาดูดิก็ยังก็ยังฟอร์มใหญ่นะคะคุณผู้ชมนี่เขามีสองกระถางนะคะคุณผู้ชมค่ะดูดิ ฟอร์มใหญ่มากออกลูกออกหลานเพียบเลยดู ที่นี่แปลกอย่างหนึ่งคือเขาเขาจะไม่แยกนะคะเขาเอาไว้โชว์นะปลูกไว้โชว์นะคะคุณผู้ชม สวย มาต่อด้วยอันนี้อันนี้อ่า ทับทิมแดงนะคะคุณผู้ชมคะดู สวยจริงๆเลย สีสันเนาะ อันนี้เป็นไม้ภาคใต้จริงๆเลยนะคะบอนสีภาคใต้จริงๆเลยนะคะคุณผู้ชม นี่เขาจะอยู่ที่ภาคใต้เยอะมากนะคะ ทับทิมแดงหรือแดงทับทิมนั่นเองนะคะคุณผู้ชม สวยงามอันนี้เป็นเป็นอ่าสหัสเดชะนะคะนี่
คืนนั้นน่าอยู่
สหัสเดชะเขาจะมีจุดจุดสีแดงแบบนี้นะคะคุณผู้ชมแล้วก็ฟอร์มใหญ่มากดูดิ
ไม่ไม่ได้ตั้ง แต่ว่านี่ ถ้าว่าคืนนี้นี่น่าน่ากลัวนะ
ฟอร์มกอของเขาใหญ่มากดู
เพราะว่า คนมันก็เยอะตูมันก็เต็มเป็นต้นเลยอย่างนี้นะ
สหัสเดชะนะคะคุณผู้ชม สวยๆเลยดูใบเขาดิ
อย่าคิดว่า เขาไม่คิดให้นะคนแท้นะเราก็ชื่อว่า
สวยๆเลย อันนี้เขาเรียกว่าโคสุภราชนะคะฟอร์มใหญ่เหมือนกันค่ะคุณผู้ชมคะดู
เลยเนี่ย
ดิ ฟอร์มใหญ่เหมือนกันดูออกลูกออกหลานเพียบเลย
ไอ้นี่เรา เราต้องคิดดูก่อนนะ
บอนบ้านๆนะคะคุณผู้ชมคะแต่สีสันสวยงามมากๆค่ะคุณผู้ชมดู
นี่แหละ ผมถึงบอกเลยว่า ให้ไป
สวยมาก
อย่างน้อยให้มีคนเฝ้าอย่างน้อย
อันนี้ไกเซอร์ค่ะคุณผู้ชมคะ
คนเฝ้าก็ต้องเป็นคนที่ว่า
ไกเซอร์ดูสีสันของเขานี่
ทำใจเนาะ
จะจะ
ใช่
ขนาดสีสันนี้ยังยังชัดเจนขนาดนี้เลยดูดิ
หรือไม่ก็ นี่นะ
สวยอะ
เปิดตู้เซฟแล้วก็
ค่ะก็หลังจากที่พามาชมบอนสีสวยๆแล้วนะคะคุณผู้ชมเราก็ยังอยู่ที่ภาคใต้กันนะคะคุณผู้ชมคะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูหน่อยช่องขยันเที่ยวชาแนลนะคะเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้หนูได้ทำคลิปต่อๆไปอีกนะคะสำหรับวันนี้ก็คงแค่นี้ก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะคะคุณผู้ชมคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะ สวยมากเนาะพ่อเนาะ